สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เราคาดว่าน่าจะเห็นความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ สาเหตุหลักก็น่าจะมาจากหุ้นร้อนแรงนะคะ เอ่อ บางตัวนะคะ นำโดยตัวเดลต้านะคะ เมื่อวานนี้ก็มีความเหวี่ยงกันค่อนข้างมากนะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีอิทธิพลต่อตลาดเนี่ยเป็น สิบ จุดนะคะ ในแต่ละรอบที่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เอฟเฟกต์ตรงนี้น่าจะยังคงมีต่อ เพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ยังถือว่าวิ่งเกินพื้นฐานไปค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาเก็งกำไรของนักลงทุนเนี่ยก็คงต้องมีความระมัดระวังมากนะคะ ถึงแม้เมื่อวานนี้จะย่อตัวลงมาเอ่อกว่าร้อยจุดแล้วก็ตามนะ เอ่อกว่าร้อยบาทแล้วก็ตามนะคะ วันนี้เนี่ยเราคาดว่าความผันผวนของเซ็ตน่าจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะ สังเกตวอลุ่มการซื้อขายในช่วงอีกสองวันทำการก่อนหยุดยาวเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีการเบาบางลงนะคะ ถ้า นักลงทุนยังมีความกังวลใจในเรื่องของการแพร่ระบาดของตัวโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งจริงๆตอนนี้ต้องติดตามทั้งภายในประเทศแล้วก็ ในต่างประเทศด้วยนะคะ จะทำให้ ในช่วงของวันหยุดยาวที่เราหยุดกัน กันค่อนข้างมากเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทำให้นักลงทุนอาจจะต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องของการแพร่ระบาดของการติดเชื้อภายในประเทศเพิ่มเติมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีนักลงทุนบางส่วนที่จะทยอยขายลดความเสี่ยงเวลาในช่วงที่ตลาดมีการดีดตัวขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังตรงนี้นิดนึงสำหรับอัปเดตในเรื่องของการแพร่ระบาดนะคะ ถ้าเป็นภายในประเทศเนี่ยต้องบอกว่า ก็อาการยังคงน่าเป็นห่วงอยู่สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อที่ พบเป็นรายวันที่เร่งตัวสูงขึ้น แล้วก็มีกลุ่มคลัสเตอร์ใหม่ๆนะคะ จากการแพร่แพร่กระจายเนี่ยไปในหลายๆจังหวัดมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเกินครึ่งของจังหวัดทั้งหมดที่มีในประเทศนะคะ ก็คงต้องติดตามใกล้ชิดโดยเฉพาะยิ่งในกรุงเทพมหานครนะคะ ล่าสุดก็จะมีพวกระยองนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ ต้องจับตาดูในช่วงเทศกาลนะคะ ว่าคนเนี่ยส่วนใหญ่กลับบ้านไปในต่างจังหวัดเนี่ยจะมีการแพร่กระจายของเชื้อเนี่ยไปมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ต้องดูการควบคุมของทางภาครัฐนะคะจะจบลงที่การล็อกดาวน์เหมือนในรอบก่อนหรือไม่นะคะ ตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเรามองว่ารัฐก็คงจะพยายามยื้ออย่างสุดความสามารถนะคะ ที่จะไม่ให้เกิดการล็อกดาวน์ทั้งประเทศแล้วมีผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจเหมือนเช่นที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก็คงต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของการแพร่ระบาดนะคะ การแพร่กระจายของเชื้อนะคะ เป็นสำคัญนะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจหลายอย่างอาจจะต้องถูกงดงดเว้นหรือยกเลิกหรือควบคุมอย่างเข้มข้นมากขึ้นนะคะ ในต่างประเทศนะคะ ก็เช่นเดียวกันสำหรับเรื่องของการแพร่ระบาดของสายพันธุ์ใหม่ของตัวโควิด สิบเก้า เอ่อจะเห็นว่าหลายๆประเทศมีความกังวลกันมากนะคะ แล้วก็เริ่มมีการประกาศขยายเรื่องของการล็อกดาวน์ข้ามปีนะคะ อย่างเช่นที่เกิดขึ้นที่อังกฤษหรือว่า การเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นที่อังกฤษเนี่ยก็ส่งผลให้ทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยประกาศ ในเรื่องของการขยายเวลาการล็อกดาวน์จนข้ามปีไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมเพื่อรอดูตัวสถานการณ์ตรงนี้นะคะซึ่งก็มองว่า Impact ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็คงต้องมองข้ามปีไปจนถึงปีหน้านะคะในแง่บวกที่เกิดขึ้นจากตัว ตัวโควิด สิบเก้า ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของวัคซีนนะคะ บริษัทยาล่าสุดก็คือ AstraZeneca เนี่ยก็ ยื่นให้กำลังจะยื่นให้หน่วยงานทางอังกฤษเนี่ยอนุมัติการใช้วัคซีนนะคะซึ่งก็คิดว่าน่าจะ สามารถอนุมัติได้ภายในสัปดาห์นี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเข้ามาช่วยเสริม โมเมนต์ทางบวกนะคะในแง่ของวัคซีนที่จะช่วยป้องกันว่าจะสามารถทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงได้หรือไม่คิดว่าตรงนี้ต้องเป็น process ที่ต้องใช้ระยะเวลานะคะเพราะว่ากว่าที่จะอนุมัติกว่าที่จะเริ่มต้นฉีดดูผลกระทบนะคะในเบื้องต้นนะคะการแพ้ยานะคะต่างๆแล้วก็ดูผลกระทบในระลอกถัดไปนะคะว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นได้หรือไม่แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยลดลงได้หรือไม่นะคะตรงนี้ก็คือเป็น process ที่อาจจะต้องกินระยะเวลาแล้วก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการอนุมัติวัคซีนย่อมเป็นข่าวดีนะคะแล้วก็อย่างของตัว AstraZeneca เนี่ยน่าจะคาดหวังในส่วนของต้นทุนราคาที่ถูกลงได้นะคะจากการที่ตัวลักษณะของตัววัคซีนเนี่ยสามารถเก็บในอุณหภูมิในตู้เย็นปกติได้นะคะทำให้ลดเรื่องของต้นทุนในเรื่องของ การขนส่งได้มากในระดับหนึ่งนะคะอีกทั้งเป็นประโยชน์โดยตรงต่อไทยนะคะเพราะว่ามีเรื่องของข้อตกลงในเรื่องของการใช้ไทยเป็นฐานการผลิตในภูมิภาคนะคะก็จะทำให้ไทยเนี่ยสามารถอาจจะเข้าถึงในตัวเรื่องของวัคซีนเนี่ยได้เร็วกว่ากำหนดนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเชิงบวกที่มองเอาไว้รออยู่ข้างหน้านะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้เนี่ยก็คาดหวังความผันผวนค่อนข้างมากนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะคะก็อาจจะทยอยขายลดความเสี่ยงบางส่วนไปในช่วงที่ตลาดดีดตัวขึ้นนะคะ หุ้นเด่นประจำวันวันนี้นะคะเราเลือกตัวแรกเลยเป็นตัวกราฟนะคะจะสังเกตว่าในช่วงที่ตลาดมีความอ่อนไหวผันผวนค่อนข้างสูงเนี่ยเริ่มมีการกลับมาเล่นในหุ้นกลุ่มที่ defensive มากขึ้นนะคะอย่างเช่นตัวโรงไฟฟ้าเมื่อวานนี้ก็เป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มที่ค่อนข้างโดดเด่นนะคะที่ถูกเลือกเข้ามาใช้ทดแทนความเหวี่ยงของตลาดนะคะในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ เอ่อกราฟก็ถือว่าเป็นหุ้นปลอดในเรื่องของผลลบจากตัวโควิด สิบเก้า นะคะในขณะที่มองในแง่ของพื้นฐานเองแล้วเนี่ยกำลังการผลิตในมือเนี่ยก็จะหนุนการเติบโตที่เด่นที่สุดในกลุ่มนะคะราคาหุ้นตอนนี้ก็ถือว่ายังมีอัพไซด์นะคะจากราคาพื้นฐานที่ สี่สิบ บาทนะคะตัวที่สองที่เราแนะนำเข้ามาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนะคะก็คือตัว อาร์ เอส นะคะตัวนี้เนี่ยเรามองในแง่ Event Play นะคะในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้เนี่ยเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่คาดหวังได้นะคะซึ่งทาง อาร์ เอส เนี่ยเขามีโปรแกรมเรื่องของ Mega Celebration นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ ก็มองเรื่องของยอดขายนะคะ ในส่วนของ อาร์ เอส Mall เนี่ยก็น่าจะเติบโตดีขึ้นด้วยนะคะ คาดว่าจะสามารถทำ New High ได้นะคะ ทั้งจากชนิดของสินค้าที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ตัว Mega Celebration สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ด้วยนะคะ น่าจะหนุนให้กำไรในไตรมาสสี่เนี่ยยังโตสูง ในเชิง year on year อยู่นะคะ เป็น สอง ตัวที่เราแนะนำเข้ามานะคะสำหรับวันนี้คือ Gulf แล้วก็ อาร์ เอส นะคะ ก็เลยปรับเข้ามาในพอร์ตของเราที่ เอ ที โอ นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้แรงเหวี่ยงของตลาดทำให้เราถูกตัดขาดทุนตัวฮาน่าไปที่ สามสิบเก้า บาท ลบไป สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Technical Pick วันนี้นะคะสำหรับหุ้นเด่นในเชิงเทคนิค สาม ตัวนะคะ เราเลือก บี ดี เอ็ม เอส นะคะ อี เอ แล้วก็ตัว K-Bank ค่ะสำหรับซื้อเก็งกำไร
ค่ะ มาอัปเดตกับตัว STEC นะคะ หรือ Sino Thai Engineering นะคะ ก็สถานะ backlog ล่าสุดนะคะ ทางด้าน STEC ก็มีการปิดงานเซ็นงานใหม่ปี หกสาม นะคะ สองหมื่น ล้านบาทนะคะ ก็เพิ่มขึ้นจากปี หกสอง ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้นะคะ ทางบริษัทมีการได้งานในส่วนของตัวงานใหญ่นะคะ โรงไฟฟ้าหินกองนะคะ แปดพันสองร้อย ล้านบาทในในช่วงของครึ่งปีหลังนะคะ ก็ทำให้ช่วยเสริมงานในช่วงของครึ่งปีแรกที่เป็นงานย่อยส่วนเพิ่มจากงานที่เซ็นไปแล้วนะคะ แล้วก็งานย่อยภาครัฐค่ะ ทำให้หนุนงานเซ็นปี เซ็นใหม่ปีนี้นะคะ เติบโตจากปี หกสอง อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ บริษัทได้ส่งมอบงานในช่วงปี หกสอง แล้วก็ เก้า เอ็ม หกสาม นะคะ ไปที่ สามหมื่นสองพัน ล้านบาท แล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะคะ ทำให้สถานะ backlog ล่าสุดของตัว STEC เองนะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ จากระดับสูงสุดนะคะ ที่สิ้นปี หกหนึ่ง ที่เคยทำไว้ที่ หนึ่งแสนห้าพัน ล้านบาทค่ะ ทางฝ่ายนะคะก็คาดว่าภาครัฐนะคะจะหันมาเร่งการประมูลโครงการใหญ่มากขึ้นนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะจากสี่โครงการใหญ่นะคะก็ได้แก่รถไฟฟ้าสีส้มฝั่งตะวันตกนะคะซึ่งก็เป็นงานก่อสร้างเออเป็นงานสัมปทานนะคะทั้งก่อสร้างแล้วก็บริหารเดินรถทั้งสายนะคะมูลค่าก็กว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านนะคะซึ่งล่าสุดก็รอศาลตัดสินข้อเรียกร้องของ บี ที เอส นะคะแต่ผู้ประมูลซองก็มีการส่งซองไปหมดแล้วก็คาดหน้าว่าช่วงครึ่งเอ่อช่วงไตรมาสแรกของปีหกสี่ก็น่าจะประกาศผลประมูลได้นะคะโครงการที่สองค่ะเป็นรถไฟทางคู่เฟสสองนะคะแบ่งเป็นเก้าเส้นทางทั่วประเทศนะคะมูลค่ารวมก็สาม เอ่อ สี่แสนล้านนะคะก็คาดว่าสามเส้นทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นชัยเชียงรายเชียงของบ้านไผ่นครพนมจิระอุบลนะคะที่ผ่านครม.และ อี เอ เนี่ยก็น่าจะพร้อมประมูลในช่วงของไตรมาสสองและก็ สาม คิว หกสี่ นะคะแล้วก็โครงการที่สามนะคะก็จะเป็น รถไฟฟ้าสายสีม่วงเตาปูนราชบูรณะนะคะมูลค่าแสนล้านนะคะซึ่งก็อยู่ระหว่างเวนคืนที่ดินนะคะก็คาดจะเห็นการประมูลในช่วงครึ่งปีหลังปีหกสี่ค่ะก็ทำให้เอ่อทางฝ่ายมองนะคะตัว STEC ก็น่าจะเป็นปีหกสี่ก็น่าจะเป็นปีที่ backlog นี่เข้าสู่วงจรขาขึ้นอีกครั้งค่ะ เนื่องจากแนวโน้ม margin ที่อ่อนตัวลงนะคะจาก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรเอ่อในปีหกสองนะคะลงมาเหลือ เก้า เอ่อ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในในเก้าเดือนหกสามนะคะท่ามกลางรายได้แล้วก็เอ่อ ทั้งปีนะคะมีการเติบโตนะคะทำให้ทางฝ่ายก็มองว่า margin ของงานที่รอส่งมอบในปี หกสี่ หกห้า นะคะก็น่าจะยังต่ำนะคะที่ระดับใกล้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะดังนั้นนะคะในเชิงกลยุทธ์นะคะทางฝ่ายก็เอ่อทางบริษัทก็ เห็นว่าจะพยายามประมูลงานใหม่นะคะที่มี margin ดีกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเพื่อหนุนกำไรปี หกสี่ และ หกห้า ค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะทางฝ่ายก็มองกำไรปี หกสาม นะคะจะยังคงลดลง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะหลักๆก็เป็นผลมาจาก margin ที่หดตัวลงค่ะเพราะยังมีโครงการ margin ต่ำที่รอส่งมอบนะคะแล้วก็ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมลดลงค่ะแล้วก็หากประเมินโครงการใหม่ที่เข้ามาเติม backlog เนี่ยเอ่อก็ยังเอ่อก็คาดจะเห็นเชื่อว่า margin นะคะจะดีขึ้นนะคะแต่รายได้ที่เข้ามาเริ่มเข้ามาในช่วงของครึ่งปีหลังปี หกสี่ เนี่ยทำให้ margin ก็ยังฟื้นตัวไม่มากนะคะจากปี หกสาม ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะตรงนี้ก็จากปัจจัยที่เร่งประมูลรอต้นรอปีหน้านะคะขณะที่แนวโน้มกำไรก็ยังคงได้รับผลลบจากโครงการในมือนะคะที่มี margin ต่ำนะคะแล้วก็ราคาหุ้นล่าสุดที่ซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เท่านะคะ Price per book ของปี หกสี่ นะคะซึ่งมีส่วนลดจากค่าเฉลี่ยในอดีตที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะคะแต่เนื่องจาก อาร์ โอ อี ที่ต่ำกว่า อาร์ โอ อี ในเฉลี่ยนะคะทางฝ่ายก็มองว่าณระดับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองห้า เท่านะคะก็น่าจะเหมาะสมกับการเอ่อทำเอ่อเหมาะสมกับราคาพื้นฐานที่เราประเมินให้ไว้นะคะทำให้ราคาณตอนนี้นะคะไม่มีอัพไซด์นะคะก็คงคำแนะนำขายค่ะ
ครับมาต่อในส่วนทองคำนะฮะก็ทองคำ เมื่อวานนี้นะครับคือไม่ใช่แค่ทองคำตัวเดียวที่เอ่อเผชิญแรงขายนะครับทั้งในส่วนของพันธบัตรสหรัฐเนี่ยแล้วก็ทั้งฝั่งของน้ำมันนะครับก็ย่อตัวลงเช่นเดียวกันนะฮะทองเมื่อวานนี้ขึ้นไปใกล้ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะครับยังไม่ถึงนะอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ย่อลงมาแถวๆหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ยังคงแกว่งตัวออกข้างอยู่นะครับส่วนเมื่อวานนี้ที่ผมได้บอกว่าตัว เอส พี ดี อาร์ เนี่ยเรามีลุ้นว่าจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับในสัปดาห์นี้เนื่องจากว่าตัวมาตรการเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เป็นปัจจัยที่มันเอ่อยังคงที่ก่อนหน้านี้นะครับยังไม่คงไม่ได้ข้อสรุปเนี่ยล่าสุดก็ได้ข้อสรุปออกมานะครับโดยทางด้าน เอส พี ดี อาร์ ก็มีการซื้อสะสมเข้ามานะครับเมื่อวานนี้ประมาณสองตัน นะครับก็เป็นหนึ่งสัญญาณครับที่เป็นสัญญาณบวกกับทองคำนะครับในภาพระยะกลางถึงยาวนะครับว่าตัว เอส พี ดี อาร์ เนี่ยจากที่เขาขายมาทั้งสองเดือนเนี่ยเริ่มกลับมาซื้ออีกแล้วนะครับแต่ว่ายังคงต้องดูติดตามต่อไปนะครับว่าในช่วงที่เหลือของเอ่ออีกสักวันสองวันเนี่ยจะเป็นแรงซื้อหรือเปล่านะครับถ้าถ้ายังเป็นแรงซื้ออยู่ก็ยังคงเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อทางทองคำนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวตอนนี้ถ้าเป็นหน้าหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเห็นว่าเรื่องของตัวเอ่อมาตรการกระตุ้นนะครับล่าสุดในที่ทางสภาล่างของทางสหรัฐเนี่ยก็มีการเอ่อพิจารณานะครับในส่วนของตัว วงเงินที่ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยจากก่อนหน้านี้ที่ที่ทางทรัมป์มาทางคุณทรัมป์เนี่ยก็คือยืนยันว่าอยากจะเพิ่มจากหกร้อยเหรียญเนี่ยขึ้นไปเป็นแปดเออขึ้นไปเป็น สองพัน เหรียญต่อรายนะครับซึ่งล่าสุดก็ถูกปัดตกไปแต่ว่าทางฝั่งของทางสภาล่างสหรัฐเนี่ยก็มีการ พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่จะอนุมัติในตัวตัวที่เป็นเงินช่วยเหลือ สองพัน เหรียญต่อรายนะครับซึ่งตอนนี้ยังคงอยู่ในกระบวนการนะครับว่ายังคงต้องขึ้นสู่ทางทางเอ่อทางวุฒิสภาสหรัฐนะครับในการพิจารณาต่อนะครับซึ่งปัจจัยเนี้ยก็ยังคงเป็นหนึ่งปัจจัยครับที่เป็นแรงหนุนให้กับตัวทองคำอยู่ข้างหลังนะฮะแล้วก็ในในทางฝั่งของดอลลาร์เนี่ยก็คือถูกกดดันในส่วนของตัวตัวมาตรการตัวนี้คือดอลลาร์ก็ยังคงอ่อนค่ามาเรื่อยนะครับจากเงินที่อัดฉีดเข้าสู่ระบบอย่างต่อเนื่องนะฮะก็คือยังมีแนวโน้มว่าทางถ้าทางคุณคุณโจไบเดนเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งต่อจากคุณทรัมป์เนี่ยก็น่าจะมีในส่วนของตัวมาตรการเนี่ยออกมาช่วยกระตุ้นหนุนต่อไปนะครับตัวดอลลาร์เนี่ยตอนนี้ยังคงอยู่ในทิศทางการอ่อนค่าอยู่นะครับส่วนแนวโน้มของทองคำทางทางส่งของฝั่งกลยุทธ์นะครับทองคำวันนี้เรายังคงมองว่ายังคงพักตัวอยู่ในกรอบแล้วก็ยังคงจะผันผวนอยู่ในกรอบหลักที่เป็นทางขึ้นอยู่นะครับจากปัจจัยที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมีประกาศในส่วนของตัว ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับของทางสหรัฐก็มีแนวโน้มว่าจะมากขึ้นกว่าครั้งก่อนนะครับที่ เก้าสิบเจ็ด จุดจากครั้งก่อนคือ เก้าสิบหกจุดหนึ่ง จุดนะครับยังไงก็ตัวนี้ก็ลองติดตามดูครับคืนนี้อาจจะทำให้ทองคำผันผวนได้นะครับแต่เรายังคงมุมมองว่าทองคำเนี่ยกรอบทิศทางหลักยังคงอยู่ทางขึ้นต่อนะครับ ส่วน Day Trade เนี่ยในส่วนของ จี โอ เอช สองหนึ่ง นะครับเรายังแนะนำเป็น trading ในกรอบ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งแปดเก้าสาม นะครับ spread ระหว่างตัวทองคำ spot กับตัวฟิวเจอร์นะครับอยู่ตอนตอนนี้อยู่อยู่ประมาณแปดเหรียญนะครับผม สำหรับมุมมองตลาดหุ้นแล้วก็ทองคำวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ